สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันนะคะทุกคนเนาะก่อนอื่นแขกก็ตั้งกระทะเลยนะ แขกใส่เนยไปหน่อยนึงค่ะ ใส่เนยไปหน่อยนึงแล้วแขกก็จะใส่ oil มะกอกนะคะน้ำมันมะกอกไปหน่อย ใส่ไม่เยอะหรอกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแขกจะใส่ไอ้นี่ด้วย นี่ อันนี้มันก็คือหมูสามชั้นนั่นเองนะคะ หมูสามชั้น แต่ที่นี้แบบแขกซื้อมาเป็นแบบสำเร็จสำเร็จที่เขาหั่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเนาะแขกก็จะใส่ไปเลย ทีแรกเราก็จะไอ้นี่แหละ ผัดหมูสามชั้นนี่แหละให้เขาสุกดีก่อนเนาะคาโบนาร่าทำไม่ยากนะ จริงๆถามว่าแบบแขกชอบทานไหมแขกไม่ชอบทาน แต่วันนี้คุณสามีเขาอยากจะทานนะคะแขกก็จะทำไว้แบบนี้ แล้วก็จะผัดหมูสามชั้นเขาให้สุกนะคะเพื่อนๆไฟอ่อนๆเนาะผัดทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไข่ ช่วงเวลาที่เราผัดไอ้พวกนี้เตรียมไข่เตรียมอะไรเนี่ยแนะนำให้ทุกคนว่าตั้งหม้อน้ำไว้เลยนะคะ ตั้งหม้อน้ำเพื่อจะต้มเส้นสปาเกตตี้ไว้เลยนะคะ ทุกคนเนาะผัดอันนี้ทิ้งไว้เรามาดูวิธีทำไข่กันเลยค่ะค่ะเพื่อนๆหลังจากหม้อน้ำต้มน้ำเดือดแล้วเนาะอันนี้หมูเนาะหมูแขกก็ผัดไว้เรียบร้อยแล้วนะหมูสามชั้น ผัดไว้เรียบร้อยเราก็ปิดไฟไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆทีนี้น้ำต้มก็เดือดแล้ว แขกก็ใส่เกลือลงไป เพื่อนๆทำเพื่อนๆก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แขกก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปต้มเลยเนาะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปต้มเลย แล้วเราไปทำไข่ให้มันทันเวลากันนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคแขกก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปต้มแบบนี้นะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปต้มแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำไข่ที่จะเอามาราดในสปาเกตตี้กันนะคะทุกคน จริงๆทำไม่ยากเนาะทำไม่ยาก โอเค เราก็จะต้มทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เราไปดูวิธีทำไข่พอเราใส่เส้นลงไปปุ๊บเราก็ทีนี้เราก็ไปเตรียมไข่เลย แล้วเดี๋ยวเส้นสปาเกตตี้สุกแล้วเราจะได้มาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะทุกคนโอเค เรามาดูวิธีทำไข่กันเลยนะคะเพื่อนๆ ไข่ทานสองคนแขกก็จะใช้ไข่สามฟองนะคะทุกคนเนาะ ขั้นแรกเราก็จะมาแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงเพราะสปาเกตตี้คาโบนาร่าเราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะเพื่อนๆ ไข่ขาวเอาออกนะคะ ไม่ใช้ไข่ขาว เราก็มาแยกไข่ก่อน ทานสองคนแขกก็จะใช้แค่สามฟองก็พอนะคะ หลังจากที่เราแยกไข่ขาวไข่แดงออกแล้วนะคะ ไข่ขาวก็เอาไว้ไปเอาไว้ไปทำอาหารอย่างอื่นได้ เราจะใช้ไข่แดงนะคะ ทานสองคนแขกใช้สามฟองนะคะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาตีไข่ก่อนอื่นที่จะไปตีไข่เราก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะเพื่อนๆ พริกไทยขาวพริกไทยดำก็แล้วแต่ว่าใครชอบพริกไทยแบบไหนนะคะ แล้วก็จะใส่ชีสขูดลงไปด้วยนะคะทุกคน ชีสขูดแขกก็ใช้แบบเป็นสำเร็จแบบนี้นะคะ ใส่ชีสขูดลงไป โอเค เราก็กะเอานะ ใครชอบเยอะก็ใส่ไปเยอะค่ะเนาะ เราก็จะมาตีไข่เลยค่ะ อันนี้หมูสามชั้นแขกก็ผัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราเตรียมไว้เรียบร้อย ตอนนี้เรารอเส้นสปาเกตตี้สุก เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราต้มเส้นสปาเกตตี้สุกได้ที่ก่อนที่เราจะไปเทน้ำทิ้งนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆตักน้ำออกมาไว้ก่อนน้ำที่ร้อนๆนะคะ เราเพื่อที่เราจะเอามาใส่ในสปาเกตตี้ด้วย ถ้าเราไม่ใส่น้ำไปมันก็จะแห้งเกินไปนะคะทุกคนเนาะ แขกก็ขอเวลาเอาไปเทน้ำออกก่อนนะคะ หลังจากที่แขกเทน้ำออกจากเส้นสปาเกตตี้แล้วแขกก็เอาสปาเกตตี้กลับลงใส่หม้อแล้วเราเปิดไฟให้อ่อนไว้นะคะเพื่อนๆ เปิดไฟให้อ่อนไว้เราก็จะเอาหมูสามชั้นที่ผัดไว้เทใส่ลงไป นะคะ ทำไม่ยากเนาะ เทใส่ลงไปเลย ไฟให้อ่อนๆนะคะทุกคน ไฟให้อ่อนๆ เนาะ แล้วแขกก็จะใส่น้ำต้ม น้ำต้มที่เราตักทิ้งไว้ ใส่ลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ไข่ที่เราตีไว้กับชีสกับพริกไทยใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน ก็มาใส่ลงไปเลย อ้าว ใส่ลงไปตอนที่เขายังร้อนๆ ทำง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ พอใส่ลงไปแล้วทีนี้เราก็จะมาคน คนคลุกเคล้าเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นไม่ชัดเนาะ เพราะว่ากล้องมันจะมองเห็นไม่ชัดนะ เราก็รีบคนเลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ เราคนคลุกเคล้าไป สปาเกตตี้แบบนี้เราจะไม่ทำไข่ให้สุกมากนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะปิดไฟเลย ปิดไฟตักใส่จานเสิร์ฟทานได้เลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ทุกคนทำง่ายใช่ไหมคะ เนาะเราก็จะมาเราโรยนี่แขกโรยชีสขูดใส่ไปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะเพื่อนๆก็ลองทำทานดูนะคะ ชีสขูดอย่าไปโรยมากนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าเราใส่ในไข่ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งรัวๆไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แขกลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ